ข้าแต่พระองค์ รีพลที่ยกมาเนี้ยหากทรงพิจารณาให้ดี น่าจะเป็นกองทัพแห่งนครศรีพีของพระราชบิดา หม่อมฉันว่าเหตุการณ์ทั้งหลายจะกลายเป็นดี ด้วยพระบารมีของพระองค์เพคะ
งั้นเรากลับลงไปที่อาสมกันเถอะ
อีกสักครู่ เราจะเข้าไปยังอาสมพระเวสสันดร แต่มาคิดได้ว่า หากเข้าไปพร้อมๆกันทั้งหมดนี้ เมื่อได้พบหน้ากัน ก็จะร้องห่มร้องไห้เป็นการใหญ่
ถ้าเช่นนั้น จะทรงวินิจฉัยอย่างไรดีเพคะ
อืม พี่จะเข้าไปก่อน และพระนางจะค่อยตามไป ส่วนชาลีกัณหา รอรั้งอยู่ท้ายจึงค่อยเข้าไปจะดีไหม
ดีพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบิดาเสด็จเพคะ
ขอให้จำเริญจำเริญ เป็นไงบ้างลูก ทุกสุขประการใด อยู่ป่าท่าทางคงจะลำบาก
ไม่ลำบากเท่าไรเป็นอยู่ตามอัตภาพพระพุทธเจ้าข้า ขอทูลเชิญเสด็จพ่อประทับที่อาสม
และเวลานี้ชาลีกัณหา
เสด็จพ่อเพคะ ชาลีกันหาเวลานี้ไม่ได้พำนักที่นี่เนื่องจาก พราหมณ์เฒ่าจากแดนไกลมาขอไปเป็น
หม่อมฉันยกให้ไปเป็นข้าช่วงใช้แก่เฒ่าชูชกเป็นการบำเพ็ญทานพระพุทธเจ้าค่ะ
<laughs> แล้วก็ตั้งอัตราค่าสินไถ่ไว้ซะสูงลิ่วเลยใช่ไหม
เสด็จพ่อทรงทราบได้ยังไง
โชคดีที่ชูชกพาสองกุมารไปยังพระนครของเรา พ่อได้พบเข้า จึงไถ่ถอนไว้ได้
เป็นพระมหากรุณาธิคุณเพคะ และเวลานี้ชาลีกันหาประทับอยู่ที่ใดเพคะ
โน่น โน่นน่ะ แม่เจ้ามาแล้ว
เสด็จแม่เพคะชาลีกันหาแล้วเพคะ ชาลีกันหาแล้วเพคะ
กำลังตามมาโน่นแน่
เสด็จแม่ ชาลีกันหา ลูกแม่
ขณะนั้น บังเกิดโกลาหล ทั่วสกลกำเริบรอบ สถานสะเทือนถึงเขตขอบจักรวาล พื้นพระสุธาทานกัมปนาท พระมหาสาครสมุทรตีฟองนองระลอก ทั้งขุนเขาพระหิมพานต์ ก็น้อมยอดอย่างอภิวาทในพระบารมี สมเด็จพระอมรินทราธิราชแห่งสวงสวรรค์ ทรงทราบเหตุแห่งมหัศจรรย์ จึงบันดาลให้ฝนโบกขรพรรษ ให้ตกลงในที่ชุมนุมขัตติยวงศ์ทั้งหกกษัตริย์
ข้าแต่พระองค์ จงทรงพระกรุณาอภัยโทษแก่ข้าพระพุทธเจ้า เหล่าเสนาพุทธามาตย์ราชประชาสีพี ที่ทำให้พระองค์ต้องทรงลำบากจากพระนคร
เราไม่เคยถือเป็นโทษโกรธเคืองผู้ใดในเรื่องนี้
เป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งพระพุทธเจ้าข้า
ข้าแต่พระองค์ บัดนี้ ชาวสีพีที่หลงผิด คิดอกุศลต่อพระองค์ ต่างสำนึกประจักษ์ในข้อเท็จจริงทุกสิ่งอันและอนุโมทนาในกุศลเจตนาบริสุทธิ์ของพระองค์ผู้ทรงบำเพ็ญทานบารมีข้าพระพุทธเจ้า ในนามพระสงฆ์นิกรผู้จงรักภักดี ขอทูลอาราธนาทรงราผนวด คืนสู่พระนครพร้อมพระนางมัตสีเถลิงสิริราชสมบัติเป็นล่มเกล้า ของชาวประชาสีพีไปด้วยเทินพระเจ้าข่า
ขอพระราชทาน พระบรมราชวินิจฉัยว่าสมควรประการใด หม่อมฉันถูกเนรเทศจากพระนครมาอยู่ป่า บัดนี้มาขอให้กลับไปเวียงวังเสวยสิริสมบัติ ดูจะเป็นการไม่ควรแก่เหตุอันเคืองขัดแต่หนหลัง
พ่อต้องลงโทษในประเทศเจ้า ตามคำร้องเรียนของชาวเมือง แต่บัดนี้ทุกอย่างจากร้ายคลี่คลายไปในทางที่ดี ช้างปัจจยนาเคน ที่บริจาคให้แก่พราหมณ์ชาวกรินคราช บัดนี้ได้กลับคืนสู่พระนครแล้ว หลังจากที่ไปช่วยบรรเทาความทุกข์แห้งแล้งให้แก่กลิงคราช
ตอนยกกระบวนมาชาลีก็ทรงช้างปัจจายนาเคนพระพุทธเจ้าค่ะ นึกว่าเห็นแก่พ่อแม่ ที่ต้องทนทุกโศกแสนวิโยคเมื่อลูกจากมา ตลอดจนชาวประชาที่ต่างรอคอยการกลับของลูก
พ่อเห็นสมควรว่า ควรลาผนวด กลับคืนสู่พระนคร ครองสิริราชสมบัติสืบจากพ่อ มัทรีชาลีกัณหา จะได้ไม่ต้องลำบากต่อไปอีก เชื่อพ่อเถอะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ข้าพระพุทธเจ้าขอรับอาราธนา สาธุ บรรณศาลาแห่งนี้ เป็นที่สืบสร้างศีลบารมี ประพฤติพรหมพรตพิยาน บำเพ็ญมกุฏทานอันยอดยาก เสียสละภริยาบุตรบริจาคเป็นมหาทาน ได้อาศัยพำนัก นับได้เก้าเดือนสิบห้าวัน ขออนุโมทนา ในพระเมตตา และกุศลเจตนาของเทพผู้ทรงประทาน
พระเวสสันดรทรงตัดสินพระทัยแล้ว ทหารทั้งหมดเตรียมพร้อม บัดนี้ เรามีความยินดีที่จะแจ้งให้ท่านทั้งหลายทราบว่า พระเวสสันดร ทรงพระกรุณาอภัยโทษ ที่มีการประมาทพระองค์ตั้งแต่ครั้งหนหลัง
และที่น่าปิติยินดีในพระมหากรุณาธิคุณ พระองค์ทรงรับอาราธนาราผนวด ขึ้นสู่พระนคร ครองสิริราชสมบัติสืบต่อไป
ขอ
ขอจงทรงพระเจริญไทยโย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 
พระเวสสันดรเสด็จคืนสู่พระนครแล้ว ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้ากลับมาโปรดแล้ว
บัดนี้ พระเวสสันดรได้คืนสู่พระนครเป็นที่เรียบร้อย เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของประชาราษฎร์ และความสถาพรของนครศรีพี ข้าพเจ้า จะให้พระเวสสันดรครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์สืบไปในโอกาสข้างหน้า พูดชาวเมืองหน่อยสิ
ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่ท่านทั้งหลายให้อภัยแก่เรา และให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน มีความเจริญในธรรมะอันประเสริฐโดยทั่วกัน พรุ่งนี้เหล่ายาจกทั้งปวงที่ทราบข่าวว่า เราเสด็จคืนสู่พระนคร จะพากันแห่แหนมาขอรับบริจาค เราจะหาทรัพย์อันใดจำนวนมากจากที่ไหน มาแจกจ่ายให้อิ่มใจที่มุ่งหมายในครั้งนี้
คราวนี้เราจะช่วยพระองค์อย่างไรดีเนาะ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติให้สมพระบารมีขอพระองค์ทรงช่วยเต็มที่เลย ไหนๆก็ช่วยมาตลอดแล้ว
แม้แต่ฟ้าดิน ก็ยังอนุโมทนาในการบำเพ็ญทานบารมี ครั้งนี้เราจะช่วยให้พระองค์ได้เพิ่มพูนบวรกฤษดาพินิหาร มหาบริจาค ให้อิ่มพระกมล สมพระทัยของพระเวสสันดร
เอาให้จุใจพระเจ้าค่ะ ทุกแห่งเลยพระเจ้าค่ะ
ขอฝนสัตรัตนามาศมีพันนานา คือสุวรรณหิรัญมุกดาวิทูลจำรัส ทั้งวิเชียรมณีรัตนประพาน ครบเจ็ดประการสรรพสิ่งวิเศษ ให้ตกเต็มนคเรศ ทุกทั่วทุกเขตขันเทิน